อ่ะโอเค ทีนี้เราจะมาต่อกัน ในส่วนของ น่าจะมองเห็น โอเค มองเห็นไหมเนี่ย มอง โอเค ทีนี้มาต่อในส่วนของอันนี้วันนั้นเราเรียนถึงทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space space แล้วก็เวลาตรงนี้ใช่ไหม ทีนี้มาต่อกันมัน ส่วนวันนี้มันจะเป็นเกี่ยวกับสมรรถนะที่แสดงให้เห็นว่า เราเนี่ยเกิดทักษะการหาความสัมพันธ์ระหว่าง space กับ space แล้วก็ space กับเวลานะ ทีนี้เอาอันนี้เราจะจดไปแล้วนิดนึงทีนี้สมรรถนะที่แสดง ให้เห็น ว่าที่แสดงให้เห็นว่าเกิด ทักษะ การหาความสัมพันธ์ ระหว่าง สเปซกับสเปซ และสเปซกับเวลา โอเค มันเป็นยังไง ทีนี้มาดูกัน อันแรก เปลี่ยนสีก่อน อันนี้สมรรถนะนะสมรรถนะที่ทำให้เกิดสมรรถนะที่แสดงว่าเราเกิดในส่วนของตัวนี้แล้ว อันแรก ก็คืออันหนึ่ง ก็คือบอกชื่อของรูปแล้วก็รูปทรงเรขาคณิตได้ บอกชื่อของรูป และ รูปทรง เรขาคณิตได้ โอเคอันที่สอง เนี่ยบอกความสัมพันธ์ระหว่าง2มิติบอกความสัมพันธ์ระหว่าง2มิติกับ3มิติได้ ความสัมพันธ์ระหว่าง2มิติ กับ3มิติได้ อันนี้ต่อจากอันเดิมนะ ทีนี้ แล้วนักเรียนถามมาว่าเอาแล้วไอ้งานที่จดเนี่ยหนูต้องจดแล้วหนูถ่ายแล้วหนูทิ้งเลยได้ไหม ไม่ต้องนะก็คือหนูจดเอาเก็บไว้ บางคนอาจจะจดใส่สมุดที่เหลือจากอื่นๆจากมออื่นๆ หรือบางคนเนี่ยอาจจะจดใส่กระดาษเอาไว้คือนักเรียนก็เก็บเอาไว้เผื่อเวลาตอนเปิดเทอมมาเปิดจากโควิดมาเนี่ยเราก็เอามาแนบกับสมุดหรือเย็บกับสมุดเอาไว้ โอเคนะ ก็คือตรงเนี้ยมันก็เป็นเหมือนแบบเป็นการเรียนปกติ แต่สมุดอาจจะอยู่ที่ครู นักเรียนก็จดใส่กระดาษหรืออะไรต่างๆไว้ โอเคนะ อันนี้2ข้อละ อันที่3เมื่อเราเห็นรูปเงาหรือรูปทรงที่เป็น2มิติเนี่ย อันที่3นะ เมื่อเห็นเงารูป2มิติ เมื่อเห็นเงารูป2มิติเนี่ยของวัตถุนะ ก็คือสามารถบอกรูปทรง3มิติ ของวัตถุต้นกำเนิดได้ โอเค ทีนี้อันข้อที่4เนี่ย เมื่อเห็นวัตถุรูปทรง3มิติ อันนั้นเห็นเงานะ ทีนี้เมื่อเห็นวัตถุ เมื่อเห็นวัตถุรูปทรง3มิติ 3มิติสามารถบอกเงา2มิติที่จะเกิดขึ้นได้ โอเคที่จะเกิดขึ้นได้นะ อันนี้ก็คือสมรรถนะหรือตัวบ่งชี้ที่ว่ามันเกิดทักษะการ space กับ space แล้ว อันนี้ทีนี้ต่อมา อันหัวข้อที่ 5 หัวข้อที่ 5ก็คือทักษะการคำนวณ ทักษะการคำนวณ เป็นแบบไหน ทักษะการคำนวณก็คือตรงตัวเลยคือการคำนวณก็คือเป็นการนับจำนวนของวัตถุ เป็นการ นับจำนวนของวัตถุ และการนำตัวเลขที่แสดงจำนวนที่นับได้ และ การนำตัวเลข ที่แสดง จำนวนที่ นับได้ มาคิดคำนวณ โดยการ บวก ลบ คูณ หาร หรืออื่นๆ โอเค อันนี้คือทักษะการคำนวณ แล้วสมรรถนะที่ บ่งชี้ว่าเราเกิดทักษะการคำนวณเนี่ยมีอะไรบ้าง นะ ทีนี้สมรรถนะ ที่ แสดง ให้เห็น ว่าเกิด ทักษะ การคำนวณมีอะไรบ้าง อันแรกหนึ่ง การหาผลลัพธ์ของการบวก และการลบปริมาณ ที่ได้จากการวัดได้อย่างถูกต้อง ก็คือการหาผลลัพธ์ก็คือหา ผลลัพธ์ของการบวก หาผลลัพธ์ของการบวก และ การลบ ปริมาณ ที่ได้จากการวัด ได้อย่างถูกต้อง โอเค 2 หาผลลัพธ์ ของ การคูณ และ การหาร ปริมาณ ที่ได้จากการ วัด ได้อย่างถูกต้อง โอเค เห็นไหม มันจะมีดูความสัมพันธ์มันจะเป็นการบวก กับการลบจะอยู่ด้วยกันใช่ไหมการคูณแล้วก็การหาร ก็จะอยู่ด้วยกันโอเค เสร็จละ5ทักษะทีนี้ต่อมาเราจะมาต่อในส่วนของทักษะที่6ทักษะที่6ก็คือทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูล โอเคอันนี้ไปต่อนะ6ทักษะการจัดกระทำ ทักษะ การ จัด ทักษะการจัดกระทำ และ สื่อ ความหมาย ข้อมูล โอเค มันเป็นแบบไหนทักษะการจัดกระทำและสื่อความหมายข้อมูลเนี่ย <coughs> ก็คือมันเป็นการนำข้อมูลที่ได้จากการสังเกต การวัด การทดลอง โอเคนะเขาบอกว่าเป็นการนำ ข้อมูล ที่ ได้ จากการ สังเกต การวัด การทดลอง หรือ อื่นๆ มาจัด กระทำใหม่ มาจัดกระทำใหม่ยังไง มาจัดกระทำใหม่ โดยการ เรียงความถี่ โดยการเรียงความถี่ เรียงลำดับ โดยการเรียงความถี่เรียงลำดับจัดจำแนกประเภท เพื่อให้ผู้อื่นเข้าใจได้อย่างง่ายแล้วก็เหมาะสม ผู้อื่นเข้าใจง่ายและ ถูกต้องเหมาะสม และถูกต้องเหมาะสมโดยการนำเสนอน่ะอาจจะอยู่ในรูปของแผนภูมิแผนภาพกราฟตารางอะไรก็ได้ โดยการนำเสนอ เดี๋ยวนะ โดยการนำเสนอ อาจจะ อยู่ ในรูปของ กราฟ ตาราง แผนภูมิ แผนภาพ อะไรอะกราฟตารางแผนภูมิภาพหรือว่าโอเคจะตัวอย่างจะเช่นประมาณนี้ ทีนี้ แล้วเราจะจัดกระทำทีนี้สมรรถนะหรือตัวบ่งชี้ว่าเราเกิดทักษะในเรื่องของการจัดกระทำหรือการสื่อความหมายแล้วเนี่ยก็คือเลือกรูปแบบโอเคนะอันนี้คุณเลื่อนผ่านนะโอเค อันนี้สมรรถนะ สมรรถนะ ที่แสดง ให้เห็นว่า เกิด ทักษะการ จัด กระทำ และ สื่อ ความหมาย และสื่อความหมายข้อมูล อันนี้คือตัวบ่งชี้ ตัวบ่งชี้มีอะไรบ้าง 1 นักเรียนสามารถเลือกรูปแบบการนำเสนอข้อมูลได้อย่างเหมาะสม เลือกรูปแบบ การนำเสนอ ข้อมูลได้อย่าง เหมาะสม 2 ก็คือบอกเหตุผลในการเลือกรูปแบบที่จะนำเสนอข้อมูล บอกเหตุผล ใน การเลือก รูปแบบ ของ การนำ เสนอ ข้อมูล โอเค ทีนี้อันที่3ออกแบบการนำเสนอข้อมูล อันที่3นะ ออกแบบ การนำ ออกแบบการนำเสนอข้อมูลตามรูปแบบที่เลือกไว้ได้ โอเคอันนี้อันที่6นี้ต่อมาอันที่7การทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ไปต่อได้ยังต่อนะอันนี้อาจจะเอาสักประมาณ9ข้อหรือเปล่า9ข้อ โอเคนะ แบตก็จะหมดแล้ว5 6โอเคอ่ะทีนี้ไปต่อนะ เสียงทำอะไรกัน ทีนี้ตัวต่อมาอันที่7อันที่7นะก็คือทักษะการลงความเห็นจากข้อมูล ทักษะ การลง ความเห็น จากข้อมูล เป็นอะไรมีอะไรบ้าง เพราะว่าทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลเนี่ยก็คือเป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการสัมผัสสิ่งของหรือเหตุการณ์ คล้ายๆการสังเกตใช่ไหม ก็คือ เป็นการใช้ เป็นการใช้ประสาทสัมผัสในการสัมผัสสิ่งของหรือเหตุการณ์ สิ่งของ หรือเหตุการณ์ ให้ได้ข้อมูลอย่างหนึ่ง ให้ได้ข้อมูลอย่างหนึ่งแล้วเพิ่มความเห็นให้กับข้อมูลนั้น ให้กับข้อมูลนั้นอย่างมีเหตุผล โดยอาศัยความรู้เดิมประสบการณ์เดิม โอเคประสบการณ์เดิมนะทีนี้ อันนี้ผ่านไปแล้วความหมายของทักษะอันนี้ทีนี้เราจะมาดูสมรรถนะที่มันบอกว่าแสดงให้เกิดทักษะการลงความเห็นจากข้อมูลมีอะไรบ้าง สมรรถนะ ที่แสดง ให้เห็น ว่าเกิด ทักษะ การลง ความเห็น จากข้อมูล โอเค <coughs> มีอะไรบ้างก็คือ มีแค่อย่างเดียวก็คือ อธิบายก็คือสามารถอธิบายนั่นแหละ อธิบายหรือสรุปนะโดยเพิ่มความคิดเห็น ให้กับข้อมูล ให้กับข้อมูลโดยใช้ความรู้หรือประสบการณ์เดิมมาช่วย โดยใช้ความรู้ หรือประสบ การณ์เดิม เข้า มาช่วยได้ใช่ไหมอันนี้มันจะแตกต่างจากการสังเกตการสังเกตใช้ประสบการณ์เดิมหรือความรู้เดิมมา ร่วมด้วยไม่ได้นั่นเองนะอันนี้คือข้อที่7ทีนี้อันที่8วันนี้5 6 7 3ตัวละ เอาไปต่อนะ ทีนี้อันที่7สีนี้อันที่8อันที่8นะก็คือทักษะการพยากรณ์การพยากรณ์ตรงตัวเลยก็คือการคาดคะเนหรือการคิดเอาไว้ทักษะการพยากรณ์นะ ทักษะการ คำว่าทักษะการพยากรณ์เนี่ยก็คือเป็นการคาดคะเนคำตอบล่วงหน้าก่อนทำการทดลอง เป็นการ คาด คะเน คำตอบ ล่วงหน้า ก่อน ทำการทดลอง อันนี้คือทักษะที่8ทักษะการพยากรณ์โดยอาศัยเขาว่าโดยอาศัยประสบการณ์ที่เกิดขึ้นซ้ำๆ โดยอาศัย ประสบการณ์ ที่ เกิด ขึ้น ซ้ำๆ ที่เกิดขึ้นซ้ำๆนะไอ้นี้มาดู จบอันที่8นี้อาจจะจบอันที่8เพียงแค่เท่านี้เพราะเวลามันก็น่าจะนานแล้วหรือเปล่าน่าจะประมาณนึงแล้วเนาะ ไอ้นี้สมรรถนะ เห็นไหม แพ็คเริ่มช้าละ สมรรถนะ ที่แสดง ให้เห็น ว่าเกิด ทักษะ การ ช้าละ ที่ทำให้เกิดทักษะการพยากรณ์ เกิดทักษะการพยากรณ์ มีอะไรบ้างนะ ก็คือ 1. ทำนายผลที่จะเกิดขึ้นเนี่ยจากข้อมูล 1 อ่ะเดี๋ยว ตัวสะท้อนก็คือมันเริ่ม ช้าละถ้าอย่างนั้นก็จบไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าหรือถ้าสอนสด สอนผ่านแอป Meet ก็คงจะมาต่อถึงตรงนี้โอเคนะโอเคสำหรับวันนี้ก็คืออันนี้ก็จดแล้วก็ส่ง ภายในวันนี้แหละจดส่งแล้วก็อะไรให้เรียบร้อยใครจะส่งใน Google Classroom ก็ส่งใครจะส่งใน LINE ก็ส่งโอเคนะ โอเค